thaithai Mouth to Mouth
ไทยไทยมาชิวา
Mouth to Mouth อ่า <laughs> อะไรคะ
แม่ ช่วงนี้พี่แอม บอกเลยนะคะว่าเป็นอะไรที่เราแบบฮือฮากันมากสำหรับหนุ่มคนนี้
เออ
ทุกคนต้องบอกว่าเฮ้ยคนเดียวกันหนอทำอะไรยังไง
แบบว่า คือเปลี่ยนไปเยอะถ้าเอารูปมาเทียบอย่างนี้อ่าคุณคุณผู้ชมครับแบบ
ค่ะ
ถ้าบางคนไม่ไม่รู้จักเขาอ่ะก็คงจะคิดว่าเป็นคนละคน
คนละคนสิ
อย่างนั้นเลย
นะสำหรับเรื่องราวเขาบอกว่าเป็นพัฒนาการความหล่อที่ไม่มีการหยุดยั้งจริงๆสำหรับคุณสิงโตเดอะสตาร์นั่นเองนะคะ
นะ อื ม
ซึ่งน้องเขาเนี่ยก็ชนะการประกวดเดอะสตาร์ซีซั่นที่ห้านั่นเอง
ครับผม
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ผันตัวเองไปเป็นทหารอากาศแล้วเรียบร้อยนะคะ
อ๋อครับผม
แต่ก็ยัง อยู่ในกระแสของโลกโซเชียลตลอดเวลานะคะ
อืม
เพราะว่าความหล่อเนี่ยคือออร่ามันพุ่งออกมาเหลือเกิน จากเดิมตอนนั้นเนี่ยเขาจะเป็นแบบ
ออกตีตี
หนุ่มหน้าตาตี๋ๆเออ
ตีตีหน้ากลมๆน่ารักน่ารักหน่อยนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนลุคไปเลยฮะคุณผู้ชม
เบลเบลหน่อยใช่ เดี๋ยวเราให้ดูก่อนทำก่อนไหมพี่แอม
อ่ะได้
อ่ะขอดูก่อนทำก่อนนิดนึงละกัน หลายๆคนถ้ากำลังนี่แหละหนุ่มคนนี้นะคะ น้องสิงโตเดอะสตาร์ห้า เห็นไหมก็จะออกเป็นแนวแบบใสๆนะตอนนั้นน่ะ
ใสๆมีคิ้วจมูกยังไม่เท่าไหร่นะ
อืม ไม่เท่าไหร่โครงหน้าแบบว่าอาจจะ
อ่าโครงหน้าโครงหน้าก็คือออกเด็กมหาลัยอะนะครับ
หน้ากลมนิดนึง เออทั่วๆไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
นะครับอ่าอันนี้คือโครงหน้าเดิมๆเขานะฮะก็
ค่ะ ก็จะออกเป็นแนวแบบสไตล์น่ารักเนาะลุคนี้เนาะเขาเรียกเป็นลุคน่ารักไหม
ออก อย่างนี้น่ารักใช่ไหม
ใช่
น่ารักดูแบบผู้ชาย
ดูแบบป๊อปป๊อปหน่อยใสๆ
แนวป๊อปป๊อป
เออเกาหลีนิดๆเออจากการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม นิดนิดหน่อยนิดหน่อย นี่ผมปัดปัดดูเรียบร้อยอ่ะอันเนี้ยอันนี้ก็ดูแบบเรียบร้อยหน่อย
ใช่ ใช่
อันนี้มองมุมบางมุมนี่คล้ายๆเขตฐานทัพเหมือนกันนะ
นี่ เออ แอบคล้ายแอบคล้ายเหมือนกัน <coughs> นี่คือเมื่อก่อนที่เราจำได้แต่ว่าตอนนี้นะคะบอกเลยว่า
ครับผม
โอ้โห อื้อหือขนาดไหน เดี๋ยวไปดูข่าวนี้ค่ะ
นี่ฮะถึงขั้นเรียกว่าหมอไหนเสกเลยนะสิงโตเดอะสตาร์ครับหน้าเปลี่ยนหล่อเข้มจนเรียกว่าแทบจำไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย คนนี้ใครพี่แอม คนเดียวกันเหรอ
เนี่ยคนเดียวกัน
โอ้ยจริงหรือเปล่า
หนวดมาจากไหนเข้ามาจากไหน
ใช้แอปหรือเปล่าหรือยังไงเออ
<laughs> เออ ไปซื้อกาวมาติดหรือเปล่าเนี่ย
นี่ นั่นน่ะสิ โอ้แล้วดูแล้วดูหุ่น โอ้โห ดูท่านั่งนะคะ
เขาเป็นทหารอยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับ
เขาเป็นทหารเรืออยู่อะตอนนี้
นะครับแล้วก็ถือกาแฟเป็นพ็อปเนี่ยดูหัวเล็กไปเลยอ่ะ
ค่ะ ใช่ไหม
ดูตัวใหญ่มาก
ดูสไตล์แบบกัปตันกัปตันอเมริกาพี่แอมกัปตันอเมริกาแนวนั้นอะ
อะไรนะคะ เออเหมือนแบบเหมือนแบบพวกสูงประมาณสักร้อยแปดสิบห้า
โอ้ ดูเหมือนเข้าประตูบ้านจะไม่ได้แล้วอะ
เออถอดเสื้อมาเป็นพวกซูเปอร์แมนอะไรอย่างเงี้ย
นี่ล่ะคุณขา <laughs> ใช่
นะฮะสำหรับสิงโตสหรัฐเนี่ยนะฮะเป็นอีกหนึ่งนักร้องนักแสดงที่มีพัฒนาการนะครับทั้งหน้าตาแล้วก็รูปร่างที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยนะครับน้องสิงโตเองก็ทุ่มเทให้กับการฟิตร่างกายนะครับสร้างกล้ามเนื้อจนได้หุ่นที่เฟิร์ม
ค่ะ อืม อืม
ดูมีกล้ามขึ้นอย่างชัดเจนอย่างที่เห็นในรูปไปพร้อมๆกันเนี่ยนะฮะเจ้าตัวเนี่ยก็เคยพูดถึงในเรื่องของการดูแลตัวเองนะครับว่าเข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่ช่วงอายุสิบหกนะครับ
ค่ะ อ๋อ
เป็นภาพจำของหลายๆคนก็ยังคงอาจจะติดเป็นภาพเด็กๆอยู่
อ่าจ้ะจ้ะ
นะครับแต่ว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยมันมีการพัฒนาไปตามอายุ
เหรอ
ใช่
อืม
เราเป็นคนที่มีพัฒนาการไปเรื่อยๆดูแลตัวเองในทุกๆวันเราชอบออกกำลังกายชอบเล่นกีฬา
อ่า
ตั้งแต่เด็กๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นฟุตบอลวิ่งตีแบต มาเล่นฟิตเนสจริงจังก็ช่วงหลังมาออกกำลังกายหนักเลยอะไรประมาณนั้นแต่เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องศัลยกรรมนะ
ค่ะ ออกกำลังกายแล้วคือหน้าเปลี่ยนเลย
คือเขาเปลี่ยนร่าง
เออ
เหมือนกับกายร่างได้ <laughs> ล้อเล่นน้องสิงโตอย่าว่าพี่นะอันนี้พี่แซวเล่นว่าเราอ่ะเป็นคนที่ดูดีขึ้นจริงๆ
เอาเปลี่ยนร่างเนี่ยเข้าใจ <laughs> เออ แต่ว่าเขา แต่เขาเขาดูเป็นเป็นอีกสไตล์นึงนะพี่แอมเนาะเป็นสไตล์แบบว่าแบบ
เห็นด้วย คนละโลกอ่ะ
แบบอาหรับอาหรับอะไรออกฝรั่งไปเลยอ่ะ
อ่าดูแขกแขกดูแขกแขกแขกขาว
ใช่
แล้วก็ยอมรับว่าหุ่นดีเลยโอ้โหดูแขนดิแขนดูเอวดินี่นี่
หุ่นดีมากดูความแน่นนะคะ โอ้ยอย่างนี้เขาต้องใส่เสื้อเบอร์อะไรพี่แอมเนี่ยเหมือนช่วงนี้แต่ว่าช่วงเอวเล็กนะ
คือถ้าต้องดูคือถ้าหาก อย่างนี้น่าจะ
เออ
แอล เอ็กซ์ แอล ได้อยู่นะต้องดูด้วยว่าเขาสูงเท่าไหร่
ค่ะ เนี่ยเออใส่ชุดใส่ชุดเห็นไหม
ใช่ไหม หัวไหล่ใหญ่กว่าหัวอีกอ่ะ
จริงแล้วคือดูถามมาแล้วคือแบบว่าดูดูน้องแบบว่าหน้าเล็กหัวเล็กไปเลยอ่ะ
มีจมูกที่เพิ่มเข้ามาคางที่เล็กเอ่อที่ที่ยาวขึ้น
ค่ะ อ่า
นะครับโครงหน้าด้านล่างเนี่ยเห็นไหมแล้วก็พอไว้หนวดไว้เคราด้านข้างมันก็ดูเข้มขึ้นดูกรอบหน้าชัดขึ้น
จำไม่ได้เลยอ่ะ มาก
ตาโตขึ้น
เออ
thaithai Mouth to Mouth